สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม ที โอ เอส เอ็ม ครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาเปลี่ยนอาชีพนะผมสำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเปลี่ยนยังไงแล้วก็งงนะครับ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจในหนึ่งนาที พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบสามเท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ เพราะว่าการทำ quest เนี่ยนะครับมันจะเป็น quest หลักใช่ไหมเราจะทำ quest หลักตลอดนะครับ quest หลักคือจะคือเป็นชื่อสีเหลืองใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดจะเปลี่ยนอาชีพได้นะครับ quest มันจะขึ้นมาเป็นสีม่วงนะครับ อ่าก็มาดูตรงนี้นะครับ อ่าตรงเนี้ยนะครับ มันจะคือเปลี่ยนคลาสนะครับ อ่าถ้าถ้าเกิดเวลาเราเล่นเซิร์ฟไทยเนี่ย ก็น่าจะไม่พลาดกันหรอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนอาชีพได้นะครับ ก็การเปลี่ยนอาชีพนะครับ มันจะ warp มาแล้วก็ให้คุยนะครับ ตอบคำถามไปสักสองสามคำถามนะครับ ตอบยังไงก็ได้นะครับ ผมก็กดมั่วๆไปเลย แล้วหลังจากนั้นนะครับ มันจะให้เรามาตีมอนทั้งหมด สามสิบ ตัวนะครับผม อ่าหลังจากนั้นนะครับ ตีมอนครบ สามสิบ ตัวแล้วนะครับ ผมก็เข้ามาตีบอสนะครับ เนี่ยนะครับ บอสก็เลือด ห้าหมื่น นะครับผม แล้วก็ใส่นัวได้เลยนะครับ ปกติเนี่ย เราเลเวลแค่ประมาณเลเวลสิบเนี่ย เราก็จะได้เปลี่ยนคลาสครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับ อ่าอันนี้มันก็ช้ามานะ เพราะตอนแรกผมก็ทำ quest เพลินๆนะ ผมก็ไม่ได้ดูว่าเฮ้ยมันต้องเปลี่ยน quest เฮ้ยมันต้องเปลี่ยนอาชีพหรือยังวะ พอเล่นไปสักพักก็เลยแบบเฮ้ยแปลกๆแล้วทำไมยังไม่เปลี่ยนอาชีพอีก ก็เลยแบบเออเอาแบบมานั่งแปลตรงนี้นะครับ ว่าเอ้าอ๋อมันมี quest เปลี่ยนอาชีพขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เข้ามากดเปลี่ยนเนาะก็เนี่ยนะครับ ตีก็แป๊บเดียวนะครับสามสิบตัวเสร็จแล้วก็มาตีบอสแบบเนี้ยนะครับ เราก็จะเปลี่ยนอาชีพได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอฆ่าบอสแป๊บหนึ่งนะครับผมเหลือ สี่พันละ ตีเข้าไปครับ ตีเข้าไปครับ อันนี้เราก็อยู่ในอาชีพ cleric นะครับผม เป็นพระนั่นเอง เรียบร้อย อ่านี่นะครับ หลังจากตีบอสเสร็จนะครับ มันก็จะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องหยุดต่อสู้ก่อนนะครับ แล้วเราตอนต่อสู้เนี่ยมันจะเปลี่ยนอาชีพไม่ได้นะครับ เออใครแบบมัวสู้ก็อาจจะงงๆอีกนะครับ อ่าทีนี้นะครับ cleric ก็จะมีด้วยกันสามอาชีพนะครับ ผมก็จะมี Paladin นะครับ Inquisi Inquisitor นะครับผมแล้วก็ Plague Doctor นะครับผมอ่าซึ่ง Paladin นะครับก็จะเป็นแบบว่าสายโล่นะครับ สายอึดอะไรอย่างงี้นะครับ ส่วน Inquisitor เนี่ยก็จะแบบ damage นะครับ แล้วก็ตีบอสได้นะครับ ส่วนอาชีพสุดท้ายจะเป็นแบบเป็นหมอพิษนะครับ ก็คือปล่อยแบบธาตุพิษ skill พิษต่างๆนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ตัวอย่าง skill ก็กดดูได้ด้านซ้ายนะครับผม แล้วก็สามารถอ่านรายละเอียดได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ผมจะมารีวิวของสายอาชีพพระอีกกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่าโอเคนะครับ เบื้องต้นเราก็เลือกอาชีพก่อน ผมก็จะเลือกเป็นอ่า Inquisitor แล้วกันนะครับผม เราก็เลือกทางขวานี่เลยนะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนได้เลยครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนแล้วนะ แจ๋วมากๆนะครับ อ่าส่วนอาชีพอื่นๆนะครับ ก็อันนี้จะเป็น อ่า มันยังจะยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับ อันนี้มันจะต้องเวลเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ซึ่งเนี่ยเวลเจ็ดสิบเนี่ยผมอยากเปลี่ยนมากเลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะ ผมว่ามันน่ารักดีนะ อ่าโอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ ชุดเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เทจัดเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันที่ skill นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนอาชีพปุ๊บเนี่ยเราจะได้ skill มาครบเลยนะครับ แต่ว่าเลเวล skill เนี่ยมันไม่มีนะครับ ก็คือใช้ skill ได้ แต่ว่าเราจะเพิ่มความสามารถของ skill ไปได้อีกเยอะเลยนะครับ ก็ต้องใช้พวกหินใช้วัตถุดิบต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่ละ skill ก็จะใช้วัตถุดิบไม่เหมือนกันนะ ก็ค่อยๆเก็บกันไปนะครับผม นี่นะครับ มีอัพส่งอัพสายนะ ก็เดี๋ยวค่อยอัพกันไปนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกับเกม ที โอ เอส เอ็ม นะครับผม วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ